ตอนที่8เรื่องปรับหัวใจท่านอ๋องที่ไม่เชื่อฮวงจุ้ย รบกวนอะไรของเจ้าในสมองของเจ้ามีแต่อะไรอยู่ ฮ่าฮ่าเปล่า อาจารย์ ข้าคุยกับท่านหญิงเรียบร้อยแล้วกระซิบ ท่านจะส่งของรางวัลไปที่จวนเสนาชวนผิงสองหีบเต็มๆ ใครเป็นอาจารย์ของเจ้า ใครอนุญาตให้เจ้ารับรางวัลแทนข้ายังไม่รีบเอาไปคืนอีก ไม่รับไปก็เสียดาย อีกอย่างท่านหญิงก็ส่งไปแล้วด้วย เจ้านี่มัน ช่างเถอะ ข้าจะกลับไปดูที่จวนเดี๋ยวนี้ หลิงเซียวรั่ว ข้าอนุญาตให้เจ้าไปแล้วหรือ หืม ข้านึกว่าธุระของข้ากับท่านอ๋องเจ็ดคุยกันจบแล้ว หรือว่าท่านยังอยากให้ข้าอยู่คุยกับเจ้าทั้งคืน หลิงเซียวรั่ว หากข้าตรวจสอบพบว่าเจ้ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เจ้าหนีไม่รอดแน่ พอดีเลย ข้าก็ไม่คิดจะหนีอยู่แล้ว ยินดีต้อนรับเจ้ามาหาข้าเสมอ ฉันจะต้องหาวิธีทำให้หมอนี่เห็นผี แล้วจากนั้นก็คุกเข่าเรียกฉันว่าพ่อ ขอการยกโทษให้ด้วย เอ๊ะ อาจารย์ อาจารย์รอข้าด้วย เทียนอี้ นายท่าน เจ้าติดตามหลิงเซียวรั่วไป ข้าต้องการความเคลื่อนไหวของจวนเสนาชวนผิงทั้งหมด ขอรับ เรื่องผีสางเทวดาไร้สาระสิ้นดี หลิงเซียวรั่ว ข้าจะตรวจสอบคดีที่หลานชายจวนจงย่งป๋อถูกทำร้ายให้ชัดเจนเอง หากมีความเกี่ยวข้องกับเจ้า ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าไปแน่นอน พวกสามเพื่อน แตงกวาอร่อยไม่อร่อยไม่เก็บเงิน รองเท้าเสื้อผ้าเก่าแลกขายได้ อาจารย์ จะว่าไปแล้วท่านอ๋องเจ็ดรูปงามมากทีเดียวเลยใช่ไหม มิน่าล่ะเหล่าธิดาผู้ดีทั้งเมืองถึงได้อยากแต่งงานกับเขา คนที่เสมือนเทพเจ้าเช่นนี้ปกติไม่ได้พบกันง่ายๆ อาจารย์ท่านว่า อาจารย์อะไรของเจ้า อย่ามาเรียกกันตามใจชอบ แล้วก็เจ้าชมเขานักชมเขาหนาขนาดนี้หรือว่าเจ้าชอบเขา อะ พูดอะไรของท่าน ข้าเป็นผู้ชายจะชอบผู้ชายได้อย่างไร เจ้าไม่ชอบเขาแล้วจะพูดเขาต่อหน้าข้าทำไม ข้าเพียงแต่เห็นว่าพวกท่านกระหนุงกระหนิงกันอาจจะมีภาคต่อ ท่านอ๋องเจ็ดก็ไม่อยากให้ท่านไปแล้วพูดว่าเจ้าหนีไม่รอดอย่างดุดัน ฉากแบบนี้มีให้เห็นแต่ตำราเท่านั้น ชะตาของเจ้าก็แย่เอาเรื่องพออยู่แล้ว ยังมีเวลาสนใจเรื่องของคนอื่นอีก สบายใจดีนี่นา ถ้าเจ้าไม่ปรับปรุงนิสัยเดิมๆ ชะตาก็ยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เหลือ อาจารย์ไว้ชีวิตข้าด้วย ข้าผิดไปแล้ว ข้าจะไม่พูดมากอีกแล้ว ท่านช่วยข้าเปลี่ยนชะตานะ รอข้าอารมณ์ดีแล้วค่อยว่ากันตอนนี้เจ้าหุบปากแล้วตามข้ามา กลับไปที่จวนก่อนข้าจะไปดูหน้าตาของครอบครัวคนดีที่ขายลูก เพื่อความเจริญหน่อย ตอนที่9จวนเสนาชวนผิง นี่มัน ธิดาจวนเสนาจวนผิงมีคุณงามความดี นี่เป็นรางวัลที่ท่านหญิงมอบให้ เอ๊ะ เทพดาหวานอี้ เจ้าเป็นคุณหนูรอง อย่าบอกนะว่า จวนจงย่งป๋อรู้สึกว่าการที่เจ้าส่งให้หลิงเซียวรั่วแต่งงานเสริมความมั่นคง เป็นคุณงามความดี จึงได้ส่งของรางวัลมาให้เจ้า ท่านแม่ต้องให้ข้าแน่นอนอยู่แล้ว มิเช่นนั้นจะเป็นของนางหลิงเซียวรั่วต่ำๆคนนั้นหรือ เกรงว่านางคงตายไปแล้วด้วยซ้ำ ขอบคุณจวนย่งป๋อ หลานสาวไม่ได้เรื่องคนนั้นของข้ากระโดดน้ำฆ่าตัวตายก่อน จะไปที่จวนข้ายังเป็นกังวลว่าที่จวนจะมาเอาผิดเสียอีก หวานอี้ยังไม่รีบมากล่าวขอบคุณอีกเจ้าค่ะ หวานอี้ขอบคุณของรางวัลจากจวนจงย่งป๋อเจ้าค่ะ หลิงเซียวรั่วเจ้าทำให้ข้าได้รางวัลมากมายขนาดนี้ ตายไปก็คุ้มค่าแล้ว พวกท่านคงเข้าใจผิดไปแล้ว ของเหล่านี้ไม่ได้มอบให้คุณหนูหวานอี้ ว่าไงนะ ไม่ให้พวกเราแล้วให้ใคร ก็ให้ข้าน่ะสิ เอ๊ะ พวกเจ้าหน้าใหญ่กันจริงๆนะ หลิงเซียวรั่ว เจ้ายังไม่ตาย ต่อให้เจ้าตายแล้ว ข้าก็ยังไม่ตาย เจ้ากล้าพูดเช่นนี้กับข้าหรือ หลิงเซียวรั่ว เจ้าคิดว่าตัวเอง ไปที่จวนจงย่งป๋อกลับมาแล้วยิ่งใหญ่นักหรือ ถึงได้กล้าแย่งหีบสมบัติของข้า คุณหนูใหญ่กลับมาแล้วหรือ เดิมทีข้าเตรียมแก้วไว้ให้ท่านแล้ว แต่ท่านก็ไม่ยอมนั่ง ท่านจะให้นำหีบเหล่านี้ไปไว้ที่ห้องท่านหรือว่า ว่าไงนะ หีบสมบัติพวกนี้ให้หลิงเซียวรั่วจริงๆหรือ แน่นอนคุณหนูใหญ่ช่วยชีวิตคุณชายของเราไว้ เป็นผู้มีพระคุณของเรา หีบสมบัติพวกนี้ก็ต้องเป็นของคุณหนูใหญ่อยู่แล้ว เป็นไปได้อย่างไร เจ้าขี้โรคใกล้ตายแบบนั้นรอดได้ยังไง โชคลาภอะไรลอยมาหาหลิงเซียวรั่วกัน เรื่องดีๆแบบนี้ ถึงได้ตกเป็นของนาง ทำไมอิจฉามากหรือ น่าเสียดายนะ หลิงหวันอี้ ของพวกนี้ไม่ใช่ของของเจ้า เจ้าเสียดายไปก็ไม่มีประโยชน์ หลิงเซียวรั่วเจ้า ข้ารับทองคำนี้ไว้แล้วก็พอ ที่เหลือนำกลับไปเถิด คุณหนูใหญ่ ไม่ได้นะขอรับ ท่านหญิงสั่งให้ข้านำมาส่งมอบให้ท่าน ท่านอย่าทำให้ข้าลำบากใจเลย นั่นสิอาจารย์ โปรดคิดทบทวนดีให้ดี ของมาอยู่ตรงหน้าแล้ว ทำไมไม่รับไว้ ท่านลองมองดูให้ดีสิ ระยิบระยับขนาดนี้ ตอนที่10 ข้าทำอะไรมีหลักการของตัวเอง เงินทองรับไว้มากมีแต่จะทำลายหนทางของตัวเอง ในเมื่อพวกท่านก็ไม่อยากรับคืนเช่นนั้น ก็นำไปแจกจ่ายให้ราชกฎที่ยากไร้เถอะ ถือเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลให้กับพวกท่านเองด้วย เช่นนั้นบริจาคให้ข้าเถิด ข้าก็เป็นหนึ่งในราชกฎผู้ยากไร้ หุบปาก คุณหนูใหญ่ไม่สิ อาจารย์หลิงช่างมีคุณธรรมจิตใจแน่วแน่ มิใช่คนธรรมดาจะเอาถึงข้าน้อยนับถือ ข้าน้อยจะกลับไปทูลท่านหญิงให้นำเงินทองเหล่านี้ไปแจกจ่าย และจุดธูปภาวนาให้ท่านอาจารย์ อะแฮ่ม จุดธูปอะไรไม่ต้องหรอก ข้าพาขอเทพไม่มีประโยชน์อะไร คนเราต้องเชื่อในวิทยาศาสตร์ หา วิทยาศาสตร์ สมกับเป็นท่านอาจารย์ คำพูดช่างล้ำเลิศ ข้าไม่เข้าใจเลย ไม่เป็นไร เจ้าค่อยๆทำความเข้าใจทีหลัง หวันช่าย ส่งพ่อบ้านเถิดขอรับ มันคืออะไรกันแน่ เฮ้อ หลิงเซียวรั่ว เจ้าแสร้งทำเป็นสูงศักดิ์ไม่โลกไม่สนใจเงินทองทำไม อย่าประจบประจอจวงย่งป๋อรึ เมื่อก่อนไม่เห็นเจ้าจะแผนสูงขนาดนี้ ตอนนี้แม้แต่กระทั่งเงินก็ไม่เอา ลงทุนจริงๆนะ เลิกโวยวายได้แล้ว ดูหน้าตาพวกเจ้าสิ คงอิจฉาจนตัวจะระเบิดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ หลิงเซียวรั่ว อย่า ข้านะ ข้านะรึจะอิจฉาเจ้า เจ้าล้อข้าเล่นรึ สามารถระเบิดได้ทุกเวลา เจ้าเป็นใคร ข้าจะอิจฉาเจ้า ข้าต้องอิจฉาเจ้าหรือ เจ้า ฮึ รูปหน้าต่ำ ซ้ำตาเรียวหัวโต อย่างเจ้าเห็นชัดเลยว่าหยิ่งยโสเห็นใครดิบไม่เห็นใครดีไม่ได้ ใจแคบและขี้อิจฉา ข้าขอเตือนให้เพลาๆลงบ้าง มิเช่นนั้นสักวันเคราะห์กรรมจะตามทัน จะตายเพราะความอิจฉาของตัวเอง หลิงเซียวรั่ว เจ้า เจ้ากล้าสาปแช่งข้าหรือ ข้าจะตบเจ้าให้ตาย ตาสว่างหน่อย อย่างเจ้าก็กล้าลงมือกับข้าหรือ เอ๊ะ ถ้าพอมีคุณธรรมอยู่ในใจบ้าง เจ้าก็คงไม่เป็นเช่นนี้ ว้าย หวานอี้ หลิงเซียวรั่ว เจ้ากล้าลงมือในจวนได้อย่างไร แม่รองหวัง เป็นคนควรจะมีเหตุผล ลูกสาวของท่านลงมือกับข้าก่อน ข้าเพียงแต่ป้องกันตัวเท่านั้น เจ้า นันแพทย์สยาใครอนุญาตให้เจ้าตีพี่ของเจ้า หลิงย่างตง ย่างตง ในความทรงจำของเจ้าของร่างเดิม ในจวนนี้ไม่มีคนดีเลยสักคนเดียว หลิงย่างตงนักว่าหนักกว่าอีก มักจะด่าทอเจ้าของร่างเดิม ทำให้นางทุกข์ทรมาน มาช่วยข้าสั่งสอนหลิงเซียวรั่ว เร็ว นางเพชรสยามันตีข้า หลิงเซียวรั่ว เจ้าคนไม่มีแม่ ตัวหายนะ อยู่ที่นี่ก็ควรทำตัวเชื่อฟังเหมือนหมา กล้าต่อต้านและยังรังแกพี่สาวข้าหรือ เจ้า คันเนื้อคันตัวใช่ไหม ชิ ปากเจ้า เหม็นไม่น่าดมเหมือนรูปลักษณ์ภายนอกจริงๆ เอ๊ะ น้องชาย ข้านิสัยไม่ดีนะ ในเมื่อเจ้าพูดจาไม่เป็น ก็อย่านี้ปากเลยดีกว่า อย่ามีปากเลยดีกว่า